ดูผักโตครับ โตแล้วเติมน้ำบ่อยมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูน้ำเลย ผักเริ่มโต นะ โอ้ยจะหมดอีกแล้ว <laughs> ถังเล็ก เดี๋ยวเติมน้ำอีกป่ะ เติมน้ำอีก โอ้ กิน กินน้ำเยอะขนาด ผักโตดู ดู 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 ดูรากอะ โอ้ กินน้ำเก่งขนาดเลย โอ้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  กินน้ำเก่งนะครับเลย ฝั่งนี้ไม่ได้แดดนะ ข้อเสียปลูกผักไม่มีแดดดูนี่ ไม่ขึ้นเลยเนี่ย แก้ใหม่ตัวนี้ ไม่มีแดดไม่มีแดดเจอปลูกพร้อมกันพวกนี้ปลูกพร้อมกันแต่ว่ามันเป็นใบยืดๆไงไม่รู้ใบยืดๆ เติมน้ำอีกก่อน โอ้ย เติมน้ำอีกก่อน วันวันเว้นวันอะเติม เดี๋ยวเติมปุ๋ยเข้าไปด้วย กินน้ำเก่งขนาดเลยโตนะโอ้โห เมื่อวานก็เติมวันนี้ก็เติมไม่ใช่วันนี้วันเมื่อวานก็เติมวันนี้ก็เติม เติมแล้วเติมปุ๋ยเข้าไปเพิ่มปุ๋ยนิดหนึ่งครับประมาณ ประมาณ ผมผมเติมประมาณห้าซีซีเอง เติมถังประมาณเลยไม่มีตัววัดน้ำมีตัววัดค่าของปุ๋ย
แป๊บเดียว ไปตรงนี้แป๊บเดียว
โอ้ยกินน้ำเก่งพอโตขึ้นมา เติมน้ำกับทัน โอ้โหนี่แข็งแรงมากเลยนี่มันเจอแดดครับตัวนี้ ฝั่งนี้มันเจอแดด สองแถวนี้สองแถวนี้ปลูกอีกอีกอีก อีกเจ็ดแปดวันก็เก็บอีก อีกสิบวัน เจ็ดแปดวันนี่แหละแต่แต่ว่าสี่แถวหลังเนี่ยยัง ปลูกทีหลังปลูกทีหลังตัวนี้อาทิตย์หนึ่ง เติมปุ๋ยก่อน ปุ๋ย A ปุ๋ย B อย่างละห้าซีซี อย่างละห้าซีซี โอ้กินเก่งหน้าเลย โอ้ กินเก่งกินเก่ง โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนคลิปนี้